สวัสดีครับ ในฐานะที่ผมเป็นหนึ่งในทีมที่ปรึกษาให้กับพี่น้องคนไทยพลัดถิ่นภาคเหนือ วันนี้เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ 5 ธันวาคม 2556 ผมขอบพระคุณพี่น้องชาวจังหวัดพะเยา คณะของคนไทยพลัดถิ่นภาคเหนือที่รวมตัวกันเพื่อที่จะเฉลิมฉลองเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ความมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันและความจงรักภักดีของพี่น้องชาวไทยพลัดถิ่นภาคเหนือที่รวมตัวกัน แม้ว่าหลายท่านมิได้เกิดในประเทศไทย แต่เมื่อได้เข้ามาอยู่ในผืนแผ่นดินไทยได้พึ่งพระบรมโพธิสมภาร รวมถึงหลายคนมีลูกหลานที่เกิดในประเทศไทย และมุ่งมั่นที่จะตั้งหลักปักฐานอยู่ที่แผ่นดินไทย แผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ความพยายามที่จะทำให้พี่น้องคนไทยพลัดถิ่นภาคเหนือ ที่จะมีชีวิตที่มีความสุข มีความมั่นคง มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ที่จะอยู่ร่วมกันกับสังคมไทยได้ ผมคิดว่ากฎหมายและนโยบายของรัฐบาลที่มีอยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องคนไทยพลัดถิ่นได้ เพียงแต่วันนี้เราต้องทำความเข้าใจกับสังคมและผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ ความพยายามที่จะทำให้พี่น้องได้อยู่ในประเทศไทยอย่างถูกต้อง และมีสถานะบุคคลที่ชอบด้วยกฎหมายคงอยู่ไม่ไกล ผมเป็นกำลังใจและขอวิงวอนให้ทุกฝ่ายทุกท่านได้มองเห็นสิ่งที่อยู่ในเบื้องลึกของหัวใจของพี่น้องคนไทยพลัดถิ่นภาคเหนือณวันนี้ ขอชื่นชมและขอเป็นพลังให้ตลอดไปครับ